ฟุตบอล108เจาะประเด็นขอเสนอ รู้จักนาธานเจมส์แข้งไทยในเบิร์นลี่ที่เคยบุกอัดแมนยูมาแล้ว ซัลบาดอร์ บาเลโล กาเซียกุนซือทีมชาติไทย U19 ได้ประกาศเรียกตัวนาธานเจมส์กองหลังจากเบิร์นลี่ทีมในประเทศอังกฤษเข้ามาลุยศึกฟุตบอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนในระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย เรามาทำความรู้จักกับดาวรุ่งคนนี้กันครับ นาธานเจมส์เกิดที่โคเวนทรีประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2004 โดยมีพ่อแม่เป็นคนไทย แต่มาอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันอายุ 17 ปี มีส่วนสูง 188 เซนติเมตร เล่นตำแหน่งกองหลัง เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเลออนเจมส์มิดฟิลด์จากหนองบัวพิชยะ FC ทีมในไทยลีก เขาเริ่มต้นฝึกศาสตร์ลูกหนังกับโคเวนทรีสโมสรในบ้านเกิด จนกระทั่ง 8 ขวบได้เซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ อายุ 14 ประเดิมทัพช้างศึก ซัลบาดอร์ บาเลโล กาเซีย เป็นผู้ที่ติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะสายเลือดไทยที่ค้าแข้งอยู่ในทวีปยุโรป และนาธานเจมส์คือหนึ่งในนั้นซาบาเฮดโค้ช U14 นะตอนนั้นได้ประกาศเรียกตัวนาธานเจมส์วัย 14 ปี เข้ามารับใช้ชาติในทัวร์นาเมนต์สี่เส้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ช่วงปลายปี 2018 ตอนนั้นเขายังค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้โดยมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไปหนึ่งนัดในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาลดีฟ 11-0 เขาอยู่ในชุดเดียวกับชนภัทรบัวพันธ์ปราการหลังจาก BG ที่เพิ่งได้รองแชมป์ซีเกมที่เวียดนามถือเป็นจุดเริ่มต้นของนาธานเจมส์กับทีมชาติไทยภายใต้การติดตามฟอร์มอย่างต่อเนื่องจากซาบาดอร์ บาเลโล กาเซีย บุกไปตบแมนยู ตอนอายุ 16 ปีนาธานได้รับการเซ็นสัญญาจากเบิร์นลี่ซึ่งผลงานจากฤดูกาลที่ผ่านมากับทีม U18 เขาลงเล่นไป 12 นัด พาทีมจบอันดับที่ 7 ของตาราง โดยโซนที่เขาอยู่ต้องเจองานหินอย่างแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และลิเวอร์พูล แต่ก็มีแมตช์ที่น่าประทับใจ คือการบุกไปเฉือนชนะปีศาจแดงจูเนียร์ 1-0 ซึ่งเขาลงเล่นไปเต็มเกมและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมเก็บคลีนชีทพร้อมกับ 3 แต้มสำคัญ หวังเรียกศรัทธาจากแฟนบอล ตอนนี้นาธานเจมส์กับผองเพื่อน U19 กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อทำศึกชิงแชมป์อาเซียน โดยไทยอยู่กลุ่มเดียวกับอินโดนีเซียเจ้าภาพ เมียนมา เวียดนาม บรูไน และฟิลิปปินส์ ซึ่งผลงานโดยรวมของทีมชาติไทยยังไม่ดีนัก ทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่ ก็อยากจะให้ช้างศึก U19 กอบกู้ศรัทธาแฟนบอลไทยกลับคืนมา และหากใครจำกันได้เมื่อครั้งที่แล้วปี 2019 เราตกรอบแรกในรอบ 14 ปี เสมอสิงคโปร์ แพ้กัมพูชา แพ้ออสเตรเลีย ชนะมาเลเซีย ซึ่งเป็นชัยชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น โดยครั้งนี้ต้องแก้ตัวจากครั้งที่แล้วให้ได้ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ